ครับผมออย
สวัสดีค่ะขวัญค่ะ
บ้านที่เรากำลังอยู่ตอนนี้คือบ้านสไตล์ Contemporary Modern ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆครับ
ค่ะที่น่าสนใจของบ้านหลังนี้นั่นก็คือตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ
มันจะคุ้มค่ามากแค่ไหนแล้วทำไมต้องเป็นบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราทั้งคู่จะพาไปชมกันครับ
ที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะคะอยู่ในเขตของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นจากถนนมหิดลหรือว่าจากสะพานนวรัตน์ค่ะ และจุดสำคัญนะคะนั่นก็คืออยู่ใกล้กับแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเช่นไนท์พลาซ่าขัวเหล็กค่ะและอยู่ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่10 นาทีเท่านั้นค่ะ และบ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินเกือบ300 ตารางวาเลยค่ะอยู่ที่299 ตารางวานะคะพื้นที่ใช้สอย584 ตารางเมตรค่ะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำค่ะ และบริเวณที่ขวัญยืนอยู่นะคะนั่นก็คือโรงจอดรถขนาดใหญ่ค่ะซึ่งสามารถจอดรถยนต์ขนาดใหญ่ได้สูงสุดถึง6 คันเลยค่ะมาพร้อมกับบานประตูเปิดปิดนะคะถึง3 บานเลยค่ะซึ่งแต่ละบานสามารถเลือกเปิดได้ค่ะถ้าเป็นหลังอื่นๆนะคะก็คือถ้าจะเข้าช่องหนึ่งก็คือต้องเปิดทั้งหมดเลยแต่ที่นี่นะคะเลือกได้เลยค่ะว่าจะจอดบริเวณช่องไหน เดี๋ยวคุณออยจะพาทุกท่านไปชมบริเวณรอบๆตัวบ้านกันค่ะ
ถัดมาจากบริเวณลานจอดรถครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นบริเวณหน้าบ้านเลยแหละครับเขาตั้งใจให้จุดนี้เนี่ยเป็นเมนหลักครับให้สระว่ายน้ำและสวนเนี่ยเป็นวิวที่สวยที่สุดของบ้านหลังนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแขกไปใครมานะครับหรือว่าคนที่อยู่ในบ้านเองก็ตามนะครับก็จะเห็นวิวตรงนี้ฮะเป็นหลักเลย ด้วยความที่วิวตรงนี้นะฮะเขาตั้งใจที่จะทำให้มันดูโปร่งโล่งสบายตาครับทำให้รู้สึกเหมือนว่าเราไม่ได้อยู่ในเมืองครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยบ้านอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ พูลวิลล่าเนี่ยส่วนใหญ่พื้นที่โดยรอบสระเนี่ยจะน้อยครับหรือแทบจะไม่มีเลยครับแต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเราสามารถใช้พื้นที่รอบๆสระเนี่ยได้แบบสบายๆครับเพราะว่ามันกว้างขวางมากๆครับได้หลายฟังก์ชันมากๆเลย เราอาจจะให้ลูกหลานนะครับวิ่งเล่นแถวๆนี้ได้เลยนะครับหรือว่าแม้กระทั่งนอนอาบแดดตรงนี้นะครับหรือว่านอนข้างๆริมสระเงี้ยแบบร่มๆเย็นๆเงี้ยครับสบายๆ หรือแม้กระทั่งจัดปาร์ตี้ริมสระนะครับก็มีพื้นที่เหลือเฟือแบบเยอะมากๆครับ หรือใครนะครับที่มีงบประมาณพอนะครับที่จะแต่งบ้านเนี่ยเราอาจจะเนรมิตสวนน้ำเล็กๆเอาไว้เล่นในครอบครัวของเรายังได้เลยแหละครับว่ายน้ำของบ้านหลังนี้นะครับเป็นระบบสากเกลือครับซึ่ง detail ที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูเนี่ยถึงความใส่ใจของการสร้างนะครับก็คือสระว่ายน้ำเนี่ยมีระบบจากุชี่ด้วยแหละครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับสั่งการผ่านรีโมทได้ครับ ไฮโซและหรูหรามากครับ ตรงนี้นะฮะนอกจากเราจะเล่นน้ำแบบสบายใจได้แล้วนะครับบางทีเนี่ยพ่อแม่อาจจะไม่อยากถูพื้นหรือว่าอาจจะเกรงใจแม่บ้านนะฮะว่าจะต้องแบบเวลาเด็กเล่นน้ำแล้วก็เหยียบเข้าบ้านเลยมันจะเปียกนะครับก็สามารถล้างตัวได้ตรงนี้เลยนะครับจะมี rain shower ให้นะครับแบบ3ตัวติดๆเลยครับแบบหนำใจไปเลยครับสามารถที่จะเล่นน้ำตรงนี้นะฮะล้างตัวตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เช็ดตัวให้เรียบร้อยนะฮะเข้าบ้านแห้งๆนะฮะ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูนะครับก็คือศาลาพักผ่อนครับบางคนที่เป็นผู้สูงอายุเงี้ยชอบอ่านหนังสือหรือว่าจิบกาแฟยามเช้านะครับก็สามารถมาใช้ศาลาตรงนี้ได้นะครับเฝ้าลูกๆหลานๆเล่นน้ำครับมีความสุขอย่างแน่นอนครับ ตรงนี้นะฮะเป็นโซฟาที่เขาจัดวางเอาไว้ให้นะครับสำหรับผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่เงี้ยที่อยากจะจิบชากาแฟในยามบ่ายนะครับเฝ้าลูกๆเล่นน้ำก็ทำได้เช่นกันครับมีโซฟาให้ตรงนี้นั่งสบายๆแน่นอนครับ บางครั้งนะครับเราอาจจะอยากเปลี่ยนบรรยากาศการทานอาหารนะครับแบบจากทานในบ้านรู้สึกจะอุดอู้ไปนิดนึงเงี้ยอยากทานอาหารในสวนนะครับ เราก็มาทานอาหารร่วมกับคนในครอบครัวในบริเวณนี้ได้ครับเพราะว่าเขาจัดให้แล้วนะครับเป็นโต๊ะอาหารขนาด6ที่นั่งครับนั่งทานอาหารนะฮะหรือว่าดินเนอร์ยามเย็นนะครับจุดเทียนตรงเนี้ยในสวนสบายๆเย็นๆนะครับ น่าจะโรแมนติกมากๆเลยแหละครับ
สำหรับความประทับใจแรกนะคะ เมื่อเข้ามาภายในตัวบ้าน นั่นก็คือ double volume ค่ะ เพราะว่าจะทำให้บ้านนั้นดูกว้างยิ่งขึ้นค่ะทำให้เรานั้นรู้สึกปลอดโปร่งค่ะสำหรับประตูนะคะก็จะเป็นระบบ digital door lock นั่นเองค่ะ ทางเข้าของตัวบ้านก็จะพบกับตู้เก็บรองเท้าขนาดใหญ่ถึง2ฝั่งเลยค่ะ ซึ่งเก็บได้ถึง 70 คู่เลยค่ะ มาพร้อมกับชั้นวางของเล็กๆน้อยๆทางด้านนี้นะคะ ส่วนทางฝั่งซ้ายมือของขวัญจะเป็นที่นั่งพัก หรือไว้สำหรับนั่งพักสำหรับการใส่รองเท้าก็ได้ค่ะ มาพร้อมกับตู้นะคะ ตู้เก็บของอเนกประสงค์ด้านล่างค่ะ เป็นการเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานของตัวบ้านค่ะ สำหรับขวามือของขวัญจะเป็นบันไดที่ขึ้นไปยังบริเวณชั้น2ของตัวบ้านค่ะ และทางด้านนี้นะคะก็จะใต้ราวบันไดปกติหลังอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ แต่บ้านหลังนี้นะคะ built-in ไว้เป็นชั้นโชว์ของหรือว่าชั้นเก็บของอเนกประสงค์ค่ะ บางท่านนะคะอาจจะเก็บของที่สะสมหรือว่าของที่นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ พร้อมกับนะคะ ตู้เก็บของด้านล่างอีกค่ะ เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานของตัวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แนวคิดของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ มีการตกแต่งโดยการใช้สี earth tone ค่ะ น้ำตาลขาวยิ่งทำให้บ้านนั้นดูอบอุ่นยิ่งขึ้นค่ะ บริเวณถัดมานะคะที่ขวัญยืนอยู่นั่นก็คือ living area นั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถใช้เป็นห้องรับแขก หรือว่าใช้กับคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ เพื่อทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ มาพร้อมกับโซฟาขนาดใหญ่เลยค่ะ สามารถนั่งได้สูงสุดถึง 10 ท่านเลยค่ะ แล้วก็ทีวีขนาดใหญ่เช่นกันค่ะ บริเวณทางทีวีนะคะก็จะ built-in เป็นชั้นวางต่างๆค่ะสำหรับวางหนังสือหรือว่าวางของตกแต่งก็ยังได้ค่ะ จากโซนของห้องรับแขกสามารถเดินออกไปยังสระว่ายน้ำก็ยังได้ค่ะ หรือว่าออกไปยังบริเวณที่รับประทานอาหารด้านนอกของตัวบ้านค่ะ นั้นเดี๋ยวขวัญจะพาทุกท่านไปชมจุดอื่นๆกันค่ะ
บริเวณตรงนี้นะครับเป็นบริเวณที่เชื่อมต่อกับ living area ครับเราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เป็น home cafe ได้นะครับเพราะมันน่าถ่ายรูปมากๆเลยแล้วผมดูว่าถ้าถ่ายออกมาเนี่ยคงจะเก๊กท่าได้สวยมากๆเลยแหละครับ หรือถ้าใครนะครับชอบจิบวิสกี้นะครับเขาทำตรงนี้นะฮะเอาพ็อปมาเสริมตรงนี้แล้วก็มีตู้ไวน์ให้เลยนะครับแสดงว่าถ้าเป็นแนวที่คนชอบจิบไวน์จิบวิสกี้นะครับอาจจะมาหามุมสงบสงบตอนกลางคืนนะครับจิบวิสกี้แถวนี้ยังได้เลยนะฮะ หรือถ้าผู้สูงอายุนะครับอยากจะอ่านหนังสือมีมุมอ่านหนังสือเล็กๆหรือว่าอ่านหนังสือพิมพ์นะครับก็สามารถที่จะมาอ่านตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยยังเห็นสวนของบ้านด้วยแหละครับ ถัดมานะครับตรงนี้เป็นบริเวณโต๊ะอาหารครับขนาด8ที่นั่งครับหรือบางคนเนี่ยถ้าครอบครัวใหญ่กว่านี้จริงๆเนี่ยอาจจะเพิ่มได้ถึง10ถึง12ที่นั่งครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ยังเหลืออยู่เลยนะฮะ เราจะสังเกตว่าของในบ้านเนี่ยอาจจะดูยุบยับเยอะมากนะครับแต่ว่า มันก็ยังดูสบายตาอยู่นะครับเพราะว่าเขาใช้สี earth tone ครับเป็นขาวผสมสีน้ำตาลมาทำให้ดูโปร่งโล่งสบายครับ เหมาะมากๆเลยครับมีความอบอุ่นแฝงเข้ามาในนี้ด้วยแหละครับครัวของบ้านหลังนี้นะครับจะมีให้2จุดนะฮะก็คือครัวยุโรปตรงนี้และครัวไทยที่อยู่ถัดไปจากโซนนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนดูครัวยุโรปตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมีใช้ได้หลายฟังก์ชันมากๆครับ ในโซนของ island ตรงนี้นะฮะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ครับซึ่งเวลาเรามีเพื่อนมานะฮะเราอยากจะสังสรรค์เล็กๆน้อยๆทำค็อกเทลปาร์ตี้เล็กๆกันนะครับก็สามารถใช้ได้เลยครับเพราะว่าเพื่อนนั่งตรงนี้นะครับเราก็คุยกันไปอาจจะทำค็อกเทล แบบได้เลยนะฮะตรงนี้ มาพร้อมกับ temper ครัวขนาดใหญ่ครับครัวนี้นะฮะเราสามารถที่จะทำอาหารที่มีควันเล็กๆน้อยๆหรือว่าควันขโมงขโมงเลยก็ยังได้นะครับเพราะว่าเขาติดเครื่องดูดควันไว้ให้แล้วและมีเครื่องอบให้ตรงนี้ฮะเหมาะกับการทำเบเกอรี่ในโซนนี้เลยนะครับเราอาจจะทำแป้งอะไรนะเขาเรียกนวดแป้งตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อบมันตรงนี้ได้เลยนะฮะบริเวณซิงค์ล้างจานนะครับตรงนี้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากครับแล้วก็ดูหรูหรามากๆเลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้อาจจะแบบล้างกวาดได้หมดเลยนะครับ แต่จานของบ้านหลังนี้สบายครับ เพราะว่ามีเครื่องล้างจานไว้ให้แล้วนะครับ แถมมากับบ้านเลยครับ ตรงนี้นะครับอยากจะให้ไอเดียบางอย่างนะครับ บางทีเราอยากจะจ้างเชฟมาทำโอมากาเสะนะครับเราก็นั่งตรงนี้ให้เชฟทำโอมากาเสะทำปลาดิบวางชิ้นชิ้นชิ้นอย่างเงี้ยถ่ายรูปอะไรเงี้ยสวยมากเลยครับ หรือถ้าใครทำช่อง YouTube นะครับ เราอยากจะโชว์ครัวเงี้ยเรามีบ้านที่สวยแบบนี้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้นะฮะในการตั้งกล้องตรงนี้นะครับ โอ้โหทำอาหารทำเบเกอรี่อะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็โชว์ครัวนะฮะทำช่องไปในตัวครับ ถือว่าใช้อย่างอเนกประสงค์เราแบบได้หลากหลายฟังก์ชันมากๆครับ ถัดมาจากบริเวณครัวยุโรปนะครับ ทางฝั่งนี้นะฮะจะเป็นห้อง powder room ครับที่เป็นห้องน้ำที่อาจจะอาบน้ำไม่ได้ครับ แต่ว่าเอาไว้เติมแป้งสำหรับสาวๆนะครับ ก็มาใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับ เป็น powder room ครับ ทางซ้ายของผมนะฮะเป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่ครับ บางทีเราอาจจะไม่ต้องเก็บของที่สกปรกก็ได้นะ คือบางทีเราแบบเก็บจักรยาน เก็บสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เรา รู้สึกว่าเราซื้อมาหลักแสนอย่างเงี้ยหลักล้านอย่างเงี้ยมันไม่อยากจะให้ตากลมตากฝนนะครับ ก็มาเก็บในห้องเก็บของตรงนี้ได้นะฮะ แต่ผมชอบ detail ของบ้านหลังนี้ครับ ตรงที่ว่าแม้จะเป็นห้องเก็บของนะครับเขายังตกแต่งบานประตูอะไรเงี้ยให้ดูดีมากๆเลยครับแบบเหมือนห้องนอนได้เลยนะครับ ทางขวาของผมนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นครัวไทยครับ ซึ่งครัวไทยตรงนี้นะฮะจะ top ด้วยหินแกรนิตครับ ซึ่งความแข็งแรงของหินแกรนิตเนี่ยผมจะบอกทุกคลิปเลยว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดของหินอ่อนแล้วนะฮะ เป็นรอยยากนะครับ แตกยากแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดครับในหินอ่อน เวลาเราทำอาหารตรงนี้นะครับ จะมีที่ดูดอากาศไว้ให้แล้วนะครับ หรือว่าเปิดหน้าต่างตรงนี้นะครับ บานใหญ่มากนะครับ ควันก็จะออกไปทางนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่พอนะครับ ก็ติดเครื่องดูดควันต่อได้นะครับ ผมจะพาไปดูโซนถัดไปนะครับ โซนถัดไปของบ้านหลังนี้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นห้องซักล้างครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยแถมเครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้อบผ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยยังติดกล้องวงจรปิดนะครับ เป็น CCTV นะครับ มีจอให้อยู่ตรงนี้เลย ก็คือสามารถมาเช็คโจรขโมยได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เชื่อมกับโรงจอดรถครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าห้องมันเหลือนะครับ หรือว่าถ้าคนในครอบครัวใช้จนเต็มแล้วจริงๆอ่ะก็แล้วมันยังเหลือห้องอยู่ห้องนึงเงี้ย ตรงนี้จะสามารถทำเป็นห้องแม่บ้านได้ครับ บางทีคนที่เขามีฐานะดีๆนะครับ หรือว่าสามารถซื้อบ้านได้ 30-40 ล้านเนี่ยเขาอยากจะให้คุณภาพชีวิตที่ดีกับคนที่ทำงานให้กับเขามาอย่างเนิ่นนานครับ หรือว่าแบบ แม่นมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตั้งแต่ลูกยังเด็กแล้วอย่างเงี้ยฮะซึ่งห้องนี้นะครับยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะครับ แต่ก็มีห้องน้ำในตัวให้นะครับ ก็แล้วแต่ที่เจ้าของบ้านจะมา custom หรือ modify เองได้เลยครับ
และนี่ก็คือห้องนอนบริเวณชั้นล่างของตัวบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ จะตอบโจทย์สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าท่านที่ชอบนอนบริเวณชั้นล่างค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุนะคะ ขวัญว่าท่านต้องชอบมากๆค่ะ เพราะว่าจากบริเวณนี้ ท่านสามารถเดินออกไปยังบริเวณโต๊ะรับประทานอาหารด้านนอกได้ด้วยค่ะ แล้วก็เดินผ่านสระว่ายน้ำไปยังบริเวณศาลาพักร้อนค่ะ ภายในห้องนะคะก็จะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ค่ะ และบนเพดานนะคะ นอกจากจะมีเครื่องปรับอากาศแล้วก็ยังมีพัดลมด้วยค่ะสำหรับวันไหนที่รู้สึกว่ายังไม่อยากเปิดแอร์นะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีในโซนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ คุณภาพอย่างดีเลยค่ะ มาพร้อมกับลิ้นชักเก็บของค่ะ เก็บได้เยอะเลยค่ะ สำหรับตู้เสื้อผ้าในห้องนะคะ ก็มีขนาดที่ใหญ่เช่นกันค่ะ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้อย่างเยอะจุใจเลยค่ะ และห้องน้ำในตัวที่ขวัญได้กล่าวไปนะคะ ก็คืออยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ก็มีขนาดที่กว้างขวางมากๆค่ะ แยกโซนเปียกโซนแห้งค่ะ rain shower กับโถสุขภัณฑ์ค่ะ นั้นเดี๋ยวขวัญจะพาทุกท่านไปชมบริเวณอื่นๆกันค่ะ
ชั้น 2 นะครับจะมีห้องนอนอยู่ 4 ห้องครับ ซึ่งผมจะพาทุกคนมาชมห้อง Master Bedroom กันก่อนเลยนะฮะ เวลาเข้ามาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะเจอเลยก็คือ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ครับ ใหญ่มากๆครับ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นตู้นะครับ built in รอบตัวผมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ ใหญ่มากๆเลย มี island ให้ตรงกลางนะครับ เอาไว้เก็บของนะครับ ซึ่งฟังก์ชันของ island ตรงนี้นะฮะ เรายังสามารถที่จะเก็บของหรูๆสวยๆที่เรารักได้นะครับ ซึ่งมัน top ด้วยกระจกใสครับ บางทีเรามีนาฬิกาหรูนะครับ หรือว่าหัวเข็มขัดเงี้ยที่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อต่างๆนะฮะที่เป็นแบรนด์เนมเนี่ยแล้วก็ใส่ไว้ได้ตรงนี้นะฮะหรือ accessory ต่างๆของคุณผู้หญิงนะครับ ก็สามารถที่จะมาใส่ในโซนแต่งตัวตรงนี้ได้เลยนะครับ ห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom นะครับจะมีอ่างแช่ตัวนะฮะแบบ Free Standing ครับเป็น Shower Box ที่สามารถเป็นจากุชิได้ด้วยแหละครับ และอ่างล้างหน้านะฮะจะเป็นแบบ His and Her ครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยปัญหาของคนที่อยู่ห้องร่วมกันนะครับ ก็คือแบบเวลาจะแปรงฟันเนี่ยก็จะต้องชนกันใช่ไหมครับ แต่อันนี้เราจัดให้เป็น 2 อ่างเลยครับ ก็คือใช้แยกพร้อมกันได้ครับ และบริเวณอาบน้ำนะครับ แยกโซนเปียกแห้งด้วยกระจก temper ครับ และมี rain shower ในตัวครับ ในบริเวณของห้องน้ำเนี่ยเราจะสังเกตว่าสีจะเป็นโทนที่อบอุ่นมากครับ ตกแต่งด้วยพื้นกระเบื้องที่เป็นลายหินอ่อนสวยงามมากครับ
และถัดมาจากบริเวณ Walk-in Closet นะคะ ก็จะเป็นในโซนของห้องนอนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะคะ ลิ้นชักจะตกแต่งด้วยลายไม้ค่ะ ทำให้มีความรู้สึกที่อบอุ่นค่ะ และภายในห้องนอนนะคะ ก็จะมีโซนของที่นั่งเล่นนะคะ เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นอีกห้องนึงได้เลยค่ะ เพราะว่ามีขนาดที่กว้างขวางมากๆค่ะ มาพร้อมกับโซฟานะคะ สามารถนั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าดูทีวีก่อนนอนนั่นเองค่ะ บริเวณห้องนอน Master Bedroom ก็จะมีบริเวณที่ออกไปยัง ระเบียงนอกบ้านได้ด้วยค่ะ ซึ่งระเบียงก็มีขนาดที่ใหญ่เช่นกันค่ะ เราสามารถนะคะนั่งพักผ่อนทางด้านนี้ได้เลยค่ะ เก้าอี้พร้อมโต๊ะพร้อมเลยค่ะ นั่งจิบชากาแฟยามเช้าค่ะ ทางจุดของระเบียงสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำพร้อมกับสวนได้ค่ะ ซึ่งให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ เหมือนไปเที่ยวพักตากอากาศเลยค่ะ จากบริเวณระเบียงทางห้องนอน Master Bedroom สามารถเข้าไปยังอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องนอนก็ได้ หรือว่าเราจะทำเป็นห้องทำงานก็ยังได้เลยค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็ยังเป็นห้องเปล่านะคะ สามารถตกแต่งได้เองค่ะ และที่สำคัญห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ จะวางเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าเตียงนอนก็ยังได้ค่ะ ซึ่งห้องน้ำก็มีขนาดที่ใหญ่เช่นกันค่ะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เพราะว่าก็แยกโซนนะคะ โซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวขวัญจะพาทุกท่านไปชมอีก2ห้องที่เหลือกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ และห้องถัดมานะคะที่ขวัญจะพาทุกท่านมาชมนั่นก็คือห้องนอนห้องที่3ของชั้นที่2ของตัวบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างขวางไม่แพ้กับ Master Bedroom เลยค่ะ เตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ มีการตกแต่งสีโทนที่น่ารักมากๆนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนของโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ หรือไว้เก็บนะคะ ของพวกนาฬิกาเครื่องประดับต่างๆค่ะ มาพร้อมกับ Walk-in Closet นะคะ ตู้เสื้อผ้าพร้อมกับตู้โชว์นะคะ ถ้าแบบมีของแบรนด์เนมนะคะ ก็สามารถวางทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ บริเวณทางด้านนี้นะคะ ก็ยังมีโซฟาไว้นั่งพักผ่อนอีกค่ะ ความรู้สึกคือเราไม่ต้องไปเที่ยวเลยค่ะ แค่อยู่บ้านเนี่ยก็คือมีมุมถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะ นั่งพักผ่อนตอนนี้นะคะ ก่อนนอนคิดงานเพลินๆค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ ก็มีขนาดที่กว้างขวางเช่นกันค่ะ แยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ พร้อมกับ rain shower ค่ะ แล้วเดี๋ยวห้องนอนห้องสุดท้ายคุณออยจะพาทุกท่านไปชมค่ะ
และอีกห้องนอนหนึ่งนะครับที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นห้องนอนที่เล็กแต่ดูแล้วไม่เล็กเลยแหละครับเพดานสูงถึง3เมตรครับมีความโปร่งโล่งสบายนะครับสำหรับคนที่มาอยู่แน่นอนครับบางทีนะฮะเราอาจจะมีพวกอ c เซสซอรี่นะครับก็สามารถเอาไว้ที่โต๊ะตรงนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าใครที่มีกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับอยากจะโชว์ด้วยแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยด้วยเนี่ยเราก็สามารถเก็บไว้ในตู้ที่เป็นตู้ built-in นะฮะที่มีฝังไฟระบบไฟอย่างนี้นะฮะมันดูหรูหรามากเลยนะฮะแล้วก็ทำให้เราเก็บของได้เป็นระเบียบในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะได้โชว์ของที่เรารู้สึกว่าเรารักมันหรือเราชอบมันนะครับด้วยนะฮะ บริเวณห้องนี้นะครับตกแต่งแบบสบายมากๆครับมีการคุมโทนนะฮะด้วยสีเบจนะครับเป็น earth tone เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะฮะหรือเป็นลูกชายลูกสาวอย่างนี้นะครับ ซึ่งวัยรุ่นเนี่ยบางทีเขาอยากจะมีความเป็นส่วนตัวสูงครับไม่อยากจะให้ใครมายุ่งย่ามในห้องของเขานะฮะห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวครับซึ่งมี rain shower ให้นะฮะกั้นโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนครับด้วยกระจก temper ที่หนามากๆครับ เราทั้งคู่ก็พาทุกคนมาชมทุกส่วนของบ้านหลังนี้กันแล้วนะครับจากที่ผมได้รีวิวมานะฮะบ้านหลังนี้เนี่ยมีการเก็บ QC ของรายละเอียดต่างๆในบ้านนะครับได้แบบเนียบกริบมากๆเลยแหละครับที่สำคัญคือมีที่ขนาดนี้นะครับ300 ตารางวาเนี่ยอยู่ในตัวเมืองเนี่ยถือว่าใหญ่มากๆครับและคุ้มค่ามากๆฮะผมมองว่าคนที่จะตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้นะฮะก็คือคนที่อยากได้พูลวิลล่าที่มีบรรยากาศเงียบสงบเหมือนอยู่ในรีสอร์ทหรูที่อยู่ในเมืองครับเดินทางสะดวกสบายนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้ความเงียบสงบของบ้านหลังนี้ด้วยแหละครับ
ใช่ค่ะสำหรับค่าตัวของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 31.8 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ท่านไหนนะคะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขวัญและคุณออยได้ตลอดเลยค่ะสำหรับบ้านสวยหลังต่อไปเราจะพาไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ